สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุรพินโญ พลาพลนะครับ มีคนถามกันมาเยอะเลยครับ เรื่องปลาหมอ สายพันธุ์ชุมพร1กับปลาหมอใบโพธิ์แล้วก็ ที่ตามมาก็เป็นปลาหมอทางสายพันธุ์เวียดนามนะครับ ปลาหมอใบโพธิ์ เกิดจากการที่เอาปลาหมอ แม่ชุมพร1นะครับ มาผสมกับตัวผู้สายพันธุ์สุราษฎร์ แต่ผมย้ำไว้อย่างนะมันไม่มีที่มาที่ไปนะครับ เลือดมันไม่ค่อยนิ่ง แต่ว่าปลาหมอ พันธุ์ชุมพร1เนี่ยเกิดจากการพัฒนาโดยใช้ปลาหมอ จากทั่วประเทศมาไขว้กันนะครับใช้เวลาทดลองใน10 ปี แล้วก็พันธุ์ที่นิ่งก็ นิ่งเสร็จแล้วก็ ประเทศของเราก็ทรงพระราชทานชื่อให้ว่าสายพันธุ์ชุมพร1นะครับ สายพันธุ์จะเป็นแบบนี้ให้น้องเอากล้องเข้ามาดูจะเป็นอย่างนี้ตัวมันใหญ่ นี่เลยเนี่ยลองดูทุกตัวเนี่ย บางคนไป ลง Facebook อ้าวตัวนี้เท่ากันไม่เท่ากัน <laughs> นี่ปะชุมพร1นะฮะสายเลือดมันนิ่งตัวมันจะเท่ากันเห็นไหมทรงไม่หนีกันเลยครับ อันนี้ก็กี่ตัวโลเนี่ยนะดูนะครับเนี่ย กี่นิ้วมันจะเต็มไม้บรรทัดแล้วเนี่ย 30เกือบ30 นิ้วดูนะครับ ความกว้างดูนะ ฉะนั้นที่เราจะไปซื้อปลา ก็ไปดูด้วยว่าเนี่ยสันคอมันกว้าง สันคอ กว้าง เท่าไหร่ความหนาของสันคอเนี่ยสันคอก็เรียกสันคอ นี่5 เซนขนาดตัวขนาดนี้นะ ความ กว้างของลำตัว ความกว้างของลำตัว สันหลังอันนี้มันยังไม่ค่อยอ้วนนะฮะเนี่ย แล้วก็ดูที่ว่า ใต้ท้องเขานี่ครับ แต่บางคนถามว่าใบบอใบโพมีจุดไหมเนี่ยไอ้ชุมพรมีจุดไหม อันนี้ก็จะเป็นนี่ฮะเดี๋ยวมันก็มีจุดเหมือนกันแต่ถ้าทรงของเขาจะมีหัวเล็กตัวกว้างสันคอหนา คีบมีที่ผมส่งไปนะมีเขาบางคนอย่างประมงเขาจะนับคีบ1 2 3 4 5 6 7 9ลักษณะตรงนี้มีเท่าไหร่ตรงนี้มีเท่าไหร่แต่ว่าชุมพร1ถ้าเกิดใครได้พันธุ์แท้ๆนะครับแท้ๆย้ำแท้ๆนะ มันก็จะได้สายพันธุ์ที่เนี่ยเห็นไหมตัวใหญ่อันนี้ยังไม่ค่อยอ้วนนะเนี่ยตรงนี้ก็ลองเพาะแต่ว่ามันยังพอได้เพราะปลามันเข้าหน้าหนาวก็กินอาหารช้า นะครับเนี่ยก็ลองไปพิจารณาส่วนทำไมว่าปลาหมอชุมพรต้องแปลงเพศนะครับต้องแปลงเพศทำไมต้องแปลงเพศตัวผู้ขนาดนี้แต่ไม้บรรทัดเราเลยกว้างแต่ไม้บรรทัดแต่มาดูตัวเมีย แต่มาดูตัวผู้นะครับเนี่ย ตัวผู้ขนาดนี้ ตัวผู้อะ ตัวผู้ถ้าเกิดปลาหมอชุมพรหนึ่งแท้นะตัวผู้มันจะตัวเล็ก ตัวเล็ก สายพันธุ์ที่นิ่งเห็นไหมผมเอาให้ดู ตัวเท่ากันหมดเลยถ้าเป็นตัวผู้อะ ตัวเท่ากันหมดเลยแล้วจับมาเนี่ยไม่หนีกันเลยฉะนั้นเราต้องไปแปลงเพศมันให้เป็นเพศเมียนี่ตัวผู้เนี่ยเห็นไหมที่ผมจะฉีดน้ำเชื้อแล้วเนี่ย ตัวเท่ากันหมดเลยขนาดเนี่ย10อันนี้10 เซนกว่าเนี่ยตัวเท่ากันหมดส่วนตัวเมีย แล้วก็มาดูเห็นไหมผมจะจับให้ดูหลายตัวนะ ความว่าเลือดมันนิ่ง เพราะยังไง ก็เหมือนกันหมดเลย ตัวเท่ากันอาจจะสวยบ้างสวยแต่บางคนก็ไอ้ตัวเนี้ยเนี่ยคนละตัวกันนะเนี่ยเห็นไหมทรง อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาธรรมชาติธรรมชาติไม่ต้องตัดต่อโอ้ย นี่เห็นไหมนี่ก็ตัวนึงก็เท่าเนี่ยตัวนึง ก็เท่ากันตัวนี้ก็เท่ากัน ถ้าเกิดคนมาขายใน Facebook ก็จะไม่ต้องเอาพันธุ์ปลาผมนะไปดูที่จังหวัดอื่นอย่างภาคตรงใต้ มันตัวเท่ากันบางคนไปลง Facebook นี่เลยเนี่ยตัวโอ้ใหญ่เท่านี้แต่ลองดูในตะกร้าเขาตัวเขาจะไม่เท่ากันแสดงว่าเลือดเขาไม่นิ่ง อาจารย์ครับปลาหมอพันธุ์ชุมพรหนึ่งมันต่าง กับใบโพอย่างไรปลาหมอพันธุ์เวียดนามต่างกับไอปลาหมอ ชุมพรหนึ่งอย่างไรนี่ผมก็ให้ดูตรงนี้แหละคำว่าเลือดไม่นิ่งนี่ฮะเลือดไม่นิ่ง ถ้าเกิดเลือดนิ่งตัวมันจะเท่ากันเพราะยังไงเป็นเหมือนเดิม เราอาจจะการเลือดชิดก็เราก็ต่างข้อกันอะไรกันก็การเลือดชิดเลือดชิดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับอย่างเทคนิคการหมอคนอยากรู้ว่า ปลาหมอชุมพรหนึ่งมันผสมพันธุ์ไงเนี่ยก็ดูคนก็จะพัฒนาเนี่ยดูตรงนี้เห็นไหมฮะ สีมันยังแดง สีแดงแดงเนี่ยเห็นไหมเขาพร้อมที่ผสมพันธุ์ไอเนี้ยมันก็ถือว่าถามว่าสมบูรณ์ไหมก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์ บางคนก็ฉีดเข้าตรงนี้ ตรงนี้เข้าตรงนี้จะไม่ปลาจะไม่ปลอดภัย บางคนก็ฉีดเข้าที่ ซอกเก็ตแต่ผมก็จะฉีดที่นี่แต่ว่ายามต้องคำนวณนะต้องละเอียดหน่อยบางคนเขาก็มาเรียน ที่บ้านผมเนี่ยแหละก็ไปเป็นวิทยากรเขาอะไรเขาเนี่ยบางคนอย่างผมจะฉีดตรงนี้ฮะแต่ผมไม่ฉีดตรงนี้แต่ประมงเขาจะฉีดตรงนี้ เพราะเส้นเลือดมันเยอะนี่ฮะถ้าเกิดเราฉีดเนี้ยก็จะกระตุ้นแต่ถ้าเกิดเราฉีดตรงเนี้ย ปลาจะไม่ช้ำเนี่ยมันจะมีรูว่าฉีดง่ายๆแล้วไม่ต้องจะเกิดเราแทงตรงนี้เนี่ยเห็นไหมไม่เข้า ไม่เข้าเห็นไหมตึงไงในเข็มใหม่นะฮะแต่ถ้าเกิดตรงนี้มันจะมีรูเห็นไหมฮะรูเป็นเส้นเลือดแล้วจะมีรูเล็กแทงง่ายไหมแทงไปนิดเดียวเพื่อให้ปลาไม่ช้ำ แล้วก็เราก็ฉีดน้ำยาไอ้17ไอ้ ฮอร์โมนเข้าไปที่เราผสมแล้วนะเข้าไปแค่นี้แหละ เห็นไหม คนจะเพาะปลาหรืออะไรมาก็ติดต่อมาได้แต่พันธุ์ผมย้ำไว้นะครับ สายพันธุ์ชุมพร1เป็นพันธุ์ที่ผ่านการทดลองมาแล้วครับ แต่บางฟาร์มก็ อาจจะมี พันธุ์ชุมพร1ทุกคนก็มีชุมพร1เราก็ไม่รู้ว่าชุมพร1อยู่ตรงไหนฉะนั้นต้องมี GAP ครับ จะรองรับก็ด้วยกรมประมงหรืออาจจะทำใบเกิดอะไรพวกนี้มันก็ได้รองรับเราได้ชุมพร1ตัวเท่ากันหมดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยคนที่ถามชุมพร1ต่างกับพันธุ์ใบโพธิ์อย่างไร ชุมพร1ต่างกับพันธุ์ ปลาหมอเวียดนามอะไร เลือดพวกนั้นไม่มีที่มาที่ไปมันไม่นิ่ง ชุมพร1ดีที่สุดแล้วครับ แต่คนจะเล่นสายพันธุ์ทั้งแถวสุราษฎร์ก็ลองไปพิจารณาเองนะครับ ผมไม่ได้แนะนำว่าอันไหนต้องเอาชุมพร1บางฟาร์มเขาก็ทำอันนี้แต่ว่า คนอย่างมือไม่สังหารว่าเราไม่เก่งว่าเราไม่มีอะไรเหมือนเราก็ลองไปพิจารณาดูเองนะครับ ย้ำดูเองแล้วก็ ดูฟาร์มเขามันตัวมันมาตรฐานไหมจะซื้อปลาเขาเพาะเองไหมฟาร์มได้มาตรฐานไหมมาตรฐานมาจากอะไรก็ต้องมาจากประมงมี GAP ไหมมีใบเกิดไหมมันจะได้ตอบสายพันธุ์เราได้ว่ามันมาจากไหนฉะนั้นใครก็อ้างได้ฉะนั้นคุณต้องมี GAP ต้องมีใบเกิด ใบเกิดมันเฉพาะประมงเขาจะมาตรวจคุณตรวจซากตรวจ ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับทั้งในไร่เราเพราะนั้นเราก็มั่นใจได้ไปครึ่งนึงไอ้นี้เราก็ไปดูที่ฟาร์ม ว่ามันมาตรฐานยังไง ก็ฝากไว้ด้วยเนี่ยชุมพรหนึ่ง แม่นในสุดครับที่ผมมาไม่อยากเปลี่ยนอะไรเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราจะไปดัดแปลงถามว่าผมก็ไปเอาปลาหมอ แถบบ้านผมดีๆหรืออุตรดิตถ์ดีๆหรืออะไรดีๆผมก็ผสมตั้งพันธุ์อาจารย์โยขึ้นมา ผมทำไม่นานแล้วครับผมเพาะปลามา10 ปีฉะนั้น ถ้าเกิดพันธุ์อยากได้นิ่งๆก็ลองสืบหาพันธุ์ดีๆนะครับ นี่เป็นข้อพิจารณานะปลาหมอสวยๆก็หัวเล็กตัวกว้างสันคอหนาเหมือนปลานิลนะครับ แล้วก็ลองไปพิจารณาดูเนาะ คนมาสั่งลูกปลาก็เข้ามาที่ไลน์นะครับ YO 2519162หรือมาที่ Google ผมพิมพ์ชื่อผมนะสุรพินโญ พลาพลหรือพิมพ์คำว่าไร่พอเพียงตามรอยพ่อก็ได้เข้ามาติดตามในกิจกรรมผมช่วงนี้กำลังทำไร่ใหม่นะครับ เป็นไร่เกษตรผสมผสานปลาหมอเป็นหนึ่งกิจกรรมในไร่เนี่ยสวยๆอย่างเงี้ย โอเคนะครับเนี่ย ข้อแตกต่างนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ